ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับ เช้านี้ลุงเด่นมีเมนูของกินเมืองๆนะครับ แกงปีครับ แกงปี ถ้าจะให้มันอร่อยมันต้องเป็นปีกล้วยป่านะครับ ถ้าเป็นกล้วยบ้านก็อีกรสชาติหนึ่ง นี่เป็นกล้วยป่าครับ แกงปีกล้วยป่าก็ซุกมาก็จะใส่ ผักละผักแคครับ เครื่องปรุงก็มี พริกกระเทียม กะปิครับ แล้วก็ ใช้หมูสามชั้น หมูสามชั้นติดกระดูกนิดหน่อย น้ำซุปมันจะได้ออกนะครับ อ่า เดี๋ยวก็เอานี่ไปตำให้ละเอียด แล้วก็ไปสับหมูครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ ครับ ก็เอาพริกนี่นะครับ พริกกระเทียม นะครับ ลงไปโขลกให้ละเอียดนะครับ บางคนเขาก็ใส่ตะไคร้นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมขี้เกียจไปเก็บ ไม่ใส่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวตำให้ละเอียดเลยนะครับ ครับ ตำเก็บเลยละเอียดแล้วครับ ลุงเด่นก็จะใส่ กะปินะครับ กะปิอย่างดีนะครับ ของกินเมืองนี่มันต้องมีกะปิครับ ตำให้ละเอียดด้วยกันเลย เดี๋ยวตำละเอียดเลยนะครับ ครับ เคล็ดลับของลุงเด่นครับ จะใส่ผงปรุงรสนี่นะครับ ใส่นิดหน่อย แต่ว่าใส่ในน้ำพริกแกงนะครับ เพราะเดี๋ยวเราไปรวนกับหมู รวนกับหมูในกระทะ เอ่อ รสชาติของหมู มันจะ มันจะ เอ่อ กลมกล่อมนะครับ มันจะหมูมันจะไม่จืดเวลาเราต้มจนเปื่อยนะครับ ครับ ตำรวมกันเลย ได้ที่แล้วครับ ครับ ครับ ได้ที่ครับ โอเค เดี๋ยวยกไปตั้งหม้อไฟ ตั้งหม้อเลยครับ ครับ ลุงเด่นก็จะเอากะหล่ำปีเนี่ยมาซอยนะครับ ซอยเป็นเส้นๆนะครับ นะครับ ปีกล้วยป่า ครับ ลุงเด่นก็ซอยหัวปีนะครับ ซอยเสร็จแล้วครับ ซอยเป็นแผ่นเนี่ยนะครับ ถ้าจะดีแช่น้ำเกลือหน่อยมันจะได้สี มันจะไม่ได้สีนี้นะครับ หมูก็สับเรียบร้อยแล้วครับ น้ำพริกก็แกงก็ เรียบร้อยละ เดี๋ยวก็ไปตั้งกระทะเลยครับ ครับ ตั้งกระทะร้อนลุงเด่นใส่น้ำมันนิดหน่อยนะครับ บางที่บางคนเขาไม่ใส่น้ำมันนะครับ เพราะว่า ก็ไม่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ลุงเด่นใส่เพราะว่าต้องการให้สีสันมันครับ เดี๋ยวเราจะเอาพริกแกงไปผัดนะครับ ถ้าไม่ ใส่พริกแกงไปผัดแล้วก็เอาหมู เอาหมูไปรวนด้วยครับ <coughs> กิน ถ้าเราไปรวนแบบนี้มันจะทำให้น้ำซุป สีสันมันจะออกมาหน่อยครับ ถ้าเอาไปต้มเลยนี่ผมว่าน้ำมัน สีสันของแกงมันจะแกงปีมันจะออก สีมันจะไม่ค่อยน่ากินครับ รวนไฟเบาๆนะครับ เดี๋ยวขอตัวรวนไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เดี๋ยวก็เอาน้ำล้างครกมาใส่เลยครับ ครับ พอรวนเสร็จแล้วก็เนี่ยครับ ผมก็เอาน้ำล้างครกมาใส่อ่าสีสันของน้ำแกงมันจะมีแบบ อ่ามันจะมีสีสันขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวเติมน้ำอีกนะครับแต่ว่าตุ๋นหมูไปเรื่อยๆครับตุ๋นจนมันเปื่อยหน่อย เดี๋ยวพอสักพักหนึ่งนะผมเติมน้ำผมจะใส่มะเขือเทศมะเขือส้มนี่ ตัดกับหัวปีความฝาดนะครับ มันจะได้ความเปรี้ยวมานิดนึง ก็ ทำให้สดและลงคอดีครับนี่ตุ๋นเรื่อยๆครับ ตุ๋นไปก่อนนะครับตุ๋นสักพักหนึ่งครับ แต่ว่าต้องเพิ่มน้ำนะครับเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนหัวแก๊สแป๊บนึง ครับหลังจากที่ตุ๋นมาประมาณยี่สิบนาทีนะครับ ตุ๋นมาเกือบครึ่งชั่วโมงกันครับผมเดินใส่นี่นะครับมะเขือเทศลงไป เร่งแก๊สเลยครับ ครับ แล้วก็ใส่ ใส่ปีลงไปเลยครับ รอแป๊บนึงนะครับ ครับมันเดือดก็ใส่ใส่หัวปีเลยไปเลยครับ อือหือ คนแป๊บนึง เอ่อแกงปีนี่ขาดได้คือปลาร้านะครับต้องใส่น้ำปลาร้าด้วยนะครับใส่น้ำปลาร้าไปนิดนึง มันจะได้กลมกล่อมครับ เหยาะน้ำปลาร้าครับ น้ำซุปกระดูกหมูก็เริ่มออกมาแล้วครับ ครับเดี๋ยวต้มมันรอมันเดือดแป๊บหนึ่งนะครับ ครับ หลังจากเมื่อกี้ใส่น้ำปลาร้าแล้วนะครับนิดหนึ่งเดือดเป็นอันได้ที่สุกแล้วครับ ก็เติมผงปรุงรสนะครับผงชูรสนิดนึง เพราะมันใส่น้ำปลาร้าไป กลมกล่อมนะครับ เสร็จแล้วนี่ครับไฮไลท์ของงาน ผักแคผักลาผักแคครับ ชะอมนะครับ พอใส่นี่เข้าไปนี่หอมเลยครับ ครับ สูตรสูตรเหนือนะครับสูตรคนเมือง เดี๋ยวผมตักแล้วไปชิมให้ดูเลยครับนี่ครับสุกแล้วครับ ไม่ต้องใส่ผักไม่ต้องใส่ผักนานครับเดี๋ยวสุกเกิน ปิดแก๊สนะครับเดี๋ยวเราผมตักแป๊บหนึ่ง ครับ เป็นอันเสร็จพอดีครับ หมูนี่ก็เปื่อยนะครับ แกงปีนะครับ ซดน้ำร้อนก่อน อืมน้ำมันหวานหวานออกเปรี้ยวๆของ มะเขือเทศมะเขือส้มหน่อยนึงอร่อยเลย ครับคนเหนือก็ ครับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเหนียวจริง จำไปเลย อืม น้ำซุปก่อน อืมกลมกล่อม อืม หอม หอมเพราะว่าผักแคครับ ลุงเด่นนี่มาของกินเมืองเมืองนะครับ อืม อร่อย เดี๋ยวเอาเข้า <coughs> ตักจานเอาเข้าจับมาเลย ปีกล้วยปลานี่มันล้ำกว่าปีกล้วยบ้านนะครับ ต้องกล้วยป่าอย่างเดียวครับถ้าจะแกง อืม หวานเลย อืม หวาน ปีกล้วยปาล์มสุดยอด นี่ครับ อืม อืม ได้กิน ได้กินน้ำมันนะครับแกงปี ที่จริงโรงเรียนชอบกินผักไม่ได้ชอบกินหมูกินเนื้อหรอก ไปกินขนมจีนน้ำยานี่กินแต่ผักเขา ครับ อืม อืมได้ใจ โอเค ขอตัวกินต่อก่อนนะครับกำลังหิวครับ เดี๋ยวตอนเช้าลุงเด่นมีงานในเมืองอีกครับต้องรีบไปนะครับโอเคนะครับ ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับวันนี้พามาทำแกงปีครับแกงปีกล้วยปลาใส่กระดูกหมูนะครับ ตอนทำต้องเยาะน้ำปลาร้านิดหน่อยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขอตัวกินก่อนผมหิวข้าวแล้วครับ